ในช่วงเวลาที่ไฟแห่งความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชากำลังร้อนระอุตามแนวชายแดน โดยเฉพาะบริเวณภูมะเขือ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ทั้งสองฝ่ายต่างระดมกำลังทหารเข้าสู่พื้นที่อย่างเร่งด่วน หนึ่งในหน่วยลับที่ถูกส่งเข้าพื้นที่คือ หน่วยซุ่มยิงพิเศษของกองทัพไทย และหนึ่งในมือแม่นปืนที่สุดในหน่วยนั้นคือ พลสมจิต ทหารผู้ที่ไม่เหมือนใคร ก่อนเข้าประจำการในกองทัพ สมจิตเคยเป็นชายหนุ่มผู้ใฝ่ในธรรมะ เขาใช้เวลาหลายปีบวชเรียนและปฏิบัติภาวนาในวัดป่าลึกลับ ในเทือกเขาดงพญาเย็นจังหวัดโคราช โดยมีพระอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเป็นผู้อบรม ทางวิปัสสนา สมถะ และการฝึกเข้าสมาธิระดับลึกจนถึงฌานสี่ เขามีจิตแน่วแน่ สงบ นิ่ง และแม่นยำในการรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว อย่างเหนือสามัญ เมื่อถึงวันหนึ่งที่เขาตัดสินใจลาสิกขา เขาไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดา แต่เลือกสมัครเข้ากองทัพ ด้วยความตั้งใจว่าจะใช้ธรรมะช่วยปกป้องบ้านเมือง แม้จะดูแปลกในสายตาคนอื่น แต่ผู้บังคับบัญชาก็เริ่มเห็นศักยภาพอันน่าเกรงขามของเขา เมื่อเข้าการฝึกซุ่มยิง จิตที่นิ่งยิ่งกว่าลมสงบ ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนคลอน แม้ระยะ1,000 เมตร ก็เห็นชัด ราวกับวางอยู่ตรงหน้า คำพูดที่เขามักกล่าวก่อนปฏิบัติภารกิจ ในวันสุดท้ายก่อนเส้นตายหยุดยิง จากการประชุมระหว่างประเทศ ณ แถบชายแดนภูมะเขือ แนวหน้าของไทยตกอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด กองกำลังรบพิเศษของเขมรได้บุกขึ้นจากเทือกเขาฝั่งตะวันออกอย่างเร่งรัด หวังยึดจุดสูงเพื่อสร้างฐานที่มั่น พลสมจิตถูกวางตำแหน่งบนหน้าผาหินสูง ห่างจากแนวปะทะกว่า 1.2 กิโลเมตร เขาเข้าสมาธิขณะอยู่ในชุดพรางใบไม้บนโขดหิน เสียงปืนรัวอยู่เบื้องหน้า แต่สำหรับเขานั้น ทุกอย่างกลับนิ่งเงียบ เขามองผ่านกล้อง เล็งด้วยสายตาเยือกเย็น อาศัยลมหายใจที่ถูกควบคุมผ่านฌาน และเขาเริ่มลงมือ กระสุนนัดแรกเจาะเข้าเป้าหมาย ที่นำการบุกของฝ่ายตรงข้าม ล้มลงอย่างเงียบงัน จากนั้นคือเป้าหมายที่2 3 และ 4 ทุกนัดแม่นยำ เฉียบคม ราวกับรู้ล่วงหน้า